Timing ที่ดีด้วยก็คือมาถูกที่ถูกเวลา คือรัสเซียเองก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วกับตรงนี้ ยูเครนเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน แล้วก็สหรัฐอเมริกาเองก็ได้จังหวะก็เลยคิดว่าเป็น timing ที่ดี ผมมองโลกในแง่ดีนะครับว่าหลายท่านอาจจะมองว่ามันอาจจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
แต่ส่วนตัวผมมองว่า
อืม
เราน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับ ท้ายที่สุดเนี่ยความจริงมันก็ปรากฏ เพราะว่ายิ่งนานไปเรื่อยๆเนี่ยเงินอุดหนุนที่รัฐสนับสนุนหรือโครงการต่างๆที่รัฐมีเนี่ยมันก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขมันก็เลยปิดไม่ได้อีกแล้วครับ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยสหรัฐเองเนี่ยอาจจะเกลี้ยกล่อมให้ให้ทางยูเครนเนี่ยอาจจะต้องยอมเสียพื้นที่ ตามที่รัสเซียร้องขอ
อืม
แต่นั่นก็ต้องแลกมากับการที่ยูเครนก็จะได้การรับประกันจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐแล้วก็ นาโต้ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า มีความเป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่จะผลออกมาในแง่ดีนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย คือมันมีความไม่ชัดเจนในในเรื่องของหลายๆอย่างที่ที่รัสเซียเองก็ยังไม่มั่นใจยูเครนก็ยังสับสนแล้วก็สหรัฐอเมริกาเองก็ยังไม่โฟกัสเต็มที่เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องภาษีกับประเทศต่างๆนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าตอนนี้เนี่ย เงื่อนไขทุกอย่างความต้องการของทุกฝ่ายเนี่ยมันถูกมาวางกลางไว้บนโต๊ะบนโต๊ะหมดแล้วนะครับ โดยที่แค่ทางทั้งสามฝ่ายทั้งรัสเซียทั้งยูเครนและสหรัฐเนี่ยยังไม่ได้ออกมาประกาศให้ทราบนั่นเอง แต่คนที่รู้เรื่องทุกอย่างแล้วตอนนี้เนี่ยคือสหรัฐอเมริกาครับสหรัฐอเมริกามีทุกอย่างอยู่บนโต๊ะแล้วรัสเซียเปิดให้ดูหมดแล้ว แล้วก็ยูเครน กับยุโรปเองก็เพิ่งเปิดเมื่อเช้านี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ที่สหรัฐอเมริกาแล้วครับว่าจะเอาส่วนผสมทั้งหลายที่ที่แต่ละฝ่ายต้องการเนี่ยมาจัดวางยังไงให้มันเป็นที่พอใจของทุกฝ่าย
อืม
และผมคิดว่าตอนนี้มันมันเป็น
อืม
timing ที่ดีด้วยก็คือมาถูกที่ถูกเวลา คือรัสเซียเองก็ค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วกับตรงนี้ ยูเครนเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน แล้วก็สหรัฐอเมริกาเองก็ได้จังหวะก็เลยคิดว่าเป็น timing ที่ดี ผมมองโลกในแง่ดีนะครับว่าหลายท่านอาจจะมองว่ามันอาจจะเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม
แต่ส่วนตัวผมมองว่า
อืม
เหตุการณ์ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมันชี้เห็นว่าเราน่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ครับ
อาจารย์วิเคราะห์จากอะไรคะเอาเริ่มตั้งแต่ศุกร์ที่แล้วเลยก็ได้ค่ะอาจารย์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยที่สองผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์การเมืองเนี่ยนะก็คือรัสเซียกับทางสหรัฐอเมริกาที่เขาเจอกัน
ผมผมวิเคราะห์จากเหตุการณ์วันที่ สิบห้า ที่阿拉斯ก้านะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่า
ค่ะ
ในแง่ของการยอมรับในประชาคมโลกเนี่ยเหตุการณ์ที่เจอกันล่าสุดเนี่ย รัสเซียถือว่าตัวเองค่อนข้างจะได้เปรียบแล้วก็ได้แต้มต่อนะครับเนื่องจากว่าเป็นการต้อนรับอย่างสมเกียรติจากสหรัฐนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ การเจอครั้งนี้เนี่ยทำให้ปูตินเนี่ยมีพื้นที่ในการแสดงออกความคิดเห็นได้มากขึ้น แล้วก็ทรัมป์เองก็ค่อนข้างจะเปิดกว้างนะครับ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยพอจบการเจอกันเนี่ยก็มีแถลงข่าวเล็กๆนะครับว่าการประชุมเป็นไปได้ด้วยดี ซึ่งณวันนั้นเนี่ยโดยส่วนตัวผมว่าเป็นวันที่ปูตินเนี่ยได้ กางไพ่ออกมาหมดแล้วว่ารัสเซียอยากได้แบบนี้แบบนี้ และก็เป็นที่มาของเหตุการณ์ล่าสุดก็คือห่างกันไม่ไม่เกินสามวันนะครับทาง เซเลนสกี้ก็บินมา ดี ซี เมื่อเช้านี้เลย และที่ผมเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นคือมันมาเป็นแพ็กเกจ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเป็นห่วง
อืม
ว่าเหตุการณ์มันจะไม่จบเนี่ย เนื่องจากว่า
อืม
ตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือสหภาพยุโรปที่จะไม่ยอมแน่ๆที่จะให้รัสเซียเป็นผู้ชนะแต่ฝ่ายเดียว หรือว่าให้เจรจาโดยที่ไม่มียุโรปร่วมอยู่ด้วย
อืม
เพราะยุโรปเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นส่วนได้เป็นผู้มีส่วนได้เสียกับเหตุการณ์ครั้งนี้เนื่องจากว่าพื้นที่เขาอยู่ในยุโรป แต่การว่าแพ็กเกจที่บอกเนี่ยเมื่อเช้านี้เนี่ยไม่ได้ไปแค่เซเลนสกี้ครับ ผู้นำยุโรปไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยมันคือ
อืม
one stop service อ่ะมาเลยมาพร้อมกันให้หมด คุณอยากได้อะไรคุณกางออกมาให้หมด
อืม
แล้วก็ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยห่วงเวลาหนึ่งระหว่างการเจรจาระหว่างทรัมป์กับผู้นำยุโรปและเซเลนสกี้เนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ทรัมป์ได้ถือโอกาสโทรหาปูตินเป็นการส่วนตัว สี่สิบ นาที อันเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นการการหยั่งเสียงหรือว่านำเสนออะไรเพิ่มเติมที่ทางยุโรปขอเพิ่มไป
ค่ะ
และผมคิดว่าข่าวที่ออกมาว่าอีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์เนี่ยน่าจะมีการเจอกันระหว่าง ผู้นำรัสเซียยูเครนแล้วก็สหรัฐเนี่ยน่าจะเป็นความเป็นไปได้ และคือผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยสมการทั้งหลายมันอยู่บนโต๊ะหมดแล้ว องค์ประกอบ
อืม
สัดส่วนเครื่องปรุงทั้งหลายอยู่บนโต๊ะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาจะปรุงยังไงให้ให้ถูกใจทุกฝ่ายครับ
อ๋ออันนี้เหมือนเอ่อโดนัลด์ทรัมป์มาในช่วงจังหวะที่เอาบันไดมาพาดให้คุณปูตินเขาลงพอดีเลยป่ะคะอาจารย์
ใช่ครับ ทั้งปูตินให้ปูตินลงด้วย ทั้งให้ เซเลนสกี้ลงด้วย แล้วก็ให้ยุโรปได้ลงด้วยนะครับ เพราะยุโรปเองตอนนี้ก็หนักหน่วงเหมือนกันกับเรื่องปัญหาเศรษฐกิจที่ที่ตัดขาดกับรัสเซียมานานนะครับ
อา ค่ะอาจารย์คะสามปีกับอีกหกเดือนเริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสองมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะคะในช่วงเวลาขนาดนี้เนี่ยคือมันดำเนินมาจนกระทั่งเราเริ่มเห็นผลพวงที่มันเกิดขึ้นแล้วอย่างกรณีของรัสเซียเนี่ยโอ้โห ตอนช่วง สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เศรษฐกิจเขานี่โตพุ่งเลยนะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่าแต่พอมาถึงเนี่ยไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองเนี่ยทรุดฮวบไปเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าคือหายไปสามเท่าตัวอาจารย์เนี่ยถ้าเราดูจากสามฝ่ายนะไม่ว่าจะเป็นรัสเซียยูเครนแล้วก็สหภาพยุโรปอาจารย์มองจาก insight ข้างในจริงๆเนี่ยใครที่เข่าอ่อนมากที่สุดเลยคะไม่ไหวแล้วจริงๆ
ตอนนี้ถ้าหนักหน่วงที่สุดน่าจะเป็นยูเครนครับ เพราะว่ายูเครนเนี่ยมีผลกระทบทั้งในเรื่องของกายภาพ
อืม
แล้วก็ทางเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของ จิตใจนะครับ แน่นอนว่าหนักที่สุดแต่ว่าก็ต้องต้องต้องทน เพราะว่าคู่กรณีไม่ยอมถอยนะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนรัสเซียเนี่ย ช่วงปีสองปีแรกเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่ง แข็งแกร่งตรงนี้เนี่ยคือปูตินเองก็พยายามที่จะคือรู้อยู่แล้วว่าจะต้องถูก sanction เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหาวิธีอะไรก็ได้ที่ทำให้ ภาวะกินอยู่ของคนในรัสเซียเนี่ยยังยังดีอยู่ เพื่อที่จะต้องการ ระงับศึกหลายด้านไม่อยากให้มีศึกภายในด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงปีสองปีแรกที่สงครามเกิดเนี่ย ตัวเลขทางเศรษฐกิจของรัสเซียค่อนข้าง สูงนะครับสวนทางกับความเป็นจริงเพราะว่า รัฐบาลได้ออกแคมเปญต่างๆเกี่ยวกับการกระตุ้นทางเศรษฐกิจแล้วก็รับมือการ sanction เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขออกมาดีทุกอย่างดีหมดแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็ลากได้ไม่นานครับเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยความจริงมันก็ปรากฏเพราะว่ายิ่งนานไปเรื่อยๆเนี่ยเงินอุดหนุนที่รัฐสนับสนุนหรือโครงการต่างๆที่รัฐมีเนี่ยมันก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขมันก็เลยปิดไม่ได้อีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นไตรมาสแรกที่คุณเนาแจ้งเมื่อกี้เนี่ยตัวเลขลดลงภาพเนี่ยก็คือสะท้อนความเป็นจริงของรัสเซียตอนนี้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงโดยเฉพาะอย่างผมเองเนี่ยก็ได้ดีลงานกับทางเพื่อนรัสเซียแล้วก็นักธุรกิจรัสเซียเนี่ยก็บ่นเหมือนกันหมดว่าตอนนี้เนี่ยอัตราเงินเฟ้อมันสูงคืออำนาจในการซื้อมันต่ำแล้วก็คนก็
อืม
ลำบากเรื่องเรื่องปากเรื่องท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกครับอาจจะเป็น right time ที่ ปูตินมาในช่วงที่ทรัมป์อยากจะยื่นบันไดให้ก็เลยเป็นช่วงที่ลงได้นะครับส่วนสหภาพยุโรปเองเนี่ยแน่นอนครับว่าก็ไม่ต่างจากรัสเซียเท่าไหร่แต่ว่ามันมันเห็นชัดตั้งแต่จุดเริ่มต้นของสงครามแล้วว่าตอนที่ยุโรป sanction รัสเซียเองเนี่ยยุโรปเองก็เดือดร้อนเองเพราะว่า ทำให้พลังงานเนี่ยซึ่งเป็นต้นทุนหลักของเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยสูงขึ้นยุโรปเองก็รับภาระมากลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทั้งสามฝ่ายครับรัสเซียยุโรปและและยูเครนเนี่ยเดือดร้อนหมดเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ตอนนี้เนี่ยมาถูกที่ถูกเวลาแล้วทรัมป์เองก็ก็ เหมือนมีทุกอย่างอยู่ในมือแล้วก็เหลือแค่จะทำยังไงให้ให้ทุกอย่างเห็นทุกฝ่ายเห็นชอบแล้วก็ลงพร้อมกันนะครับ
อาจารย์คะมันมีข้อตกลงอะค่ะที่เกิดขึ้นนะคะเอ่อถ้าถ้าจะเห็นจากตรงนี้ค่ะข้อตกลงที่ทางฝั่งของรัสเซียกับยูเครนที่เขามีการตกลงกันตั้งแต่ช่วงของวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็คือทางด้านของยูเครนเองเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะให้ทางรัสเซียเนี่ยคืนดินแดนนะคะต้องคืนดินแดนทั้งหมดที่ยึดไป แล้วก็ทางรัสเซียก็บอกว่าต้องให้ไครเมียกับดอนบาสเนี่ยเป็นของรัสเซียคือตามนี้เลยค่ะอาจารย์อาจารย์มองว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไหมคำถามที่หนึ่งนะคะคำถามที่สองก็คือถ้ายูเครนยอมรัสเซียแบบนี้จริงๆอาจารย์คิดว่าสงครามมันจบได้จริงไหมคะหมายถึงว่าจะไม่เกิดการ เอ่อทะเลาะกันอีกไม่เกิดการแบบว่าขัดแย้งกันอีกนับจากนี้ไป
อันนี้ก็ต้องพูดในมุมของ ข้อเท็จจริงนะครับที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าสิ่งที่ที่รัสเซียขอเนี่ยก็ก่อนหน้านี้มันมองเราเราดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นและเป็นไปไม่ได้ด้วยที่ยูเครนจะยอมนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็มีมีอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เหมือนกันโดยเฉพาะในเรื่องของมาตราคือข้อข้อเปรียบเทียบที่ใกล้เคียงกับมาตราห้าของของนาโต้นะครับที่ ยูเครนเนี่ยขอให้มีการรับประกันความมั่นคงให้กับยูเครนโดยที่สหรัฐกับยุโรปเข้ามามีส่วนนะครับข้อนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ก็ไม่คิดไปถึงเหมือนกันว่าปูตินจะจะยอมถอยให้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คือโดยส่วนตัวผมมองว่า มีความเป็นไปได้นะครับที่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยสหรัฐเองเนี่ยอาจจะเกลี้ยกล่อมให้ให้ทางยูเครนเนี่ยอาจจะต้องยอมเสียพื้นที่ ตามที่รัสเซียร้องขอแต่นั่นก็ต้องแลกมากับการที่ยูเครนก็จะได้การรับประกันจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐแล้วก็
อืม
นาโต้แล้วก็มีมาตรการที่เทียบเท่ากับมาตรการห้าของนาโต้ซะด้วยซ้ำเหล่านี้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีคืออย่างที่เรารู้กันคือตอนนี้รัสเซียอยากจะได้สองแคว้นใช่ไหมครับลูฮันกับโดเนสส่วนซาโปริเซียกับ เคอร์ซอนเนี่ยเห็นว่าอยากจะได้สักแค่เป็นการตรึงตรึงกำลังเอาไว้นะครับ
อืมอืม ค่ะ
ทีนี้ถามถามคำถามคุณเนาที่คุณเนาถามว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันโอเค รัสเซียยอมที่จะให้ยูเครนเข้าไปส่วนหนึ่งของนาโต้หรือว่ามีมาตรการคล้ายๆมาตรการห้ามาควบคุมความมั่นคงยูเครนแต่รัสเซียได้ดินแดนกลับไปเนี่ยแล้วถ้าจบด้วยสันติแบบนี้เนี่ยในอนาคตจะมีสงครามเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่าวิธีคิดของรัสเซียเนี่ยเขาคิดว่า ถ้าตกลงกันก็ทำตามสัญญา แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งข้างหน้าสัญญาที่ตกตกลงไว้ไม่เป็นสัญญาเนี่ยรัสเซียก็พร้อมที่จะฉีกสัญญาได้ตลอดเวลา หมายความว่าไงครับหมายความว่า ก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่าในอนาคตถ้าเกิดมีประเด็นไหนที่รัสเซียมองว่าเป็นการละเมิดสัญญาที่ตกลงกันไว้เนี่ยรัสเซียก็พร้อมที่จะ ขยายวงหรือว่าขยายสงครามไปได้อีก ซึ่งอันนี้ก็เคยเกิดขึ้นตอนที่ รัสเซียอ้างมาตลอดว่านาโต้ไม่เคยหยุดในการขยายมาในดินแดนรัสเซียตั้งแต่ปีสัญญาปี หนึ่งเก้าเก้าสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัสเซียทำในกรณีของยูเครนเนี่ยก็เป็นความชอบธรรมที่นาโต้เข้ามาแทรกแซงการเมืองภายในยูเครนเพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาครั้งนี้ที่ที่สมมติว่ามันไปสู่สันติภาพจริงๆเนี่ย ถึงจุดหนึ่งถ้าในอนาคตข้างหน้าเหตุการณ์มันเปลี่ยนเนี่ยผมผมก็ค่อนข้างจะเชื่อมั่นว่ารัสเซียก็น่าจะต้อง ทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ตัวเองได้ในสิ่งที่อยากได้อีกก็ก็เหมือนที่ยุโรปเคยเคยเคยคาดการณ์ไว้ว่ารัสเซียน่าจะไม่พอแค่นี้ น่าจะไปต่อแต่รัสเซียบอกว่ารัสเซียจะไม่ไปต่อจนกว่า
อืม
และสัญญาที่รัสเซียตกลงเอาไว้เนี่ยถูกละเมิดอันนี้ก็เป็นเป็นลักษณะของการเล่นเกมทางทางการเล่นเล่นเล่นสำนวนเล่นวาจากันระหว่างรัสเซียกับยุโรปนะครับ
อืมโอ้อาจารย์เอ่อทางคุณปูตินเขาก็อาจจะมีอายุ คือตอนนี้เขาต่อไปเหมือนว่าเขาจะไม่มีอายุแบบเขาเรียกว่าหมดวาระของการเป็นประธานาธิบดีแล้วใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือจะ
ครับผม
จนกว่าเขาอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วอ่ะฉะนั้นเราคือก็ทางยุโรปก็ไม่สามารถจะวางใจได้จนกระทั่งคือคุณปูตินหายไปแล้วคือหายไปจากโลกนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีทางไว้ใจได้เลยว่า
ใช่ครับ
เอ่อรัสเซียจะมีโอกาสเข้าไปขยายวงอิทธิพลในสหภาพยุโรปอีกหรือเปล่า
ครับถึงแม้ว่าในอนาคตจะไม่มีปูตินแล้วก็ยังวางใจไม่ได้สำหรับยุโรปเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอกับรัสเซียแต่ว่านั่นแหละรัสเซียเขาจะมีข้อข้อที่เป็น
อ๋อ
buffer กับตัวเองว่าทุกอย่างที่ทำมีเหตุและผล ที่ทำเพราะอะไรต่อให้มีสัญญาแต่ถ้าสัญญานั้นถูกไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันรัสเซียก็พร้อมที่จะฉีกสัญญาแล้วก็ไปต่อในที่สิ่งที่ตัวเองต้องการอันนี้เป็นสิ่งที่ยุโรปกลัวมาตลอดแล้วก็ไม่เคยไว้วางใจเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตราห้าที่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วข้อตกลงนี้เนี่ย ยูเครนเลยเลยเรียกร้องมาตลอดเลยครับว่าแล้วจะมั่นใจได้ไงว่ารัสเซียจะพอแค่นี้จริงๆ มันจะไม่มีต่อ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ